ละครกลายเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษยชาติไปแล้วนะคะ เพราะละครนอกจากจะทำให้ผู้ชมได้รับความเพลิดเพลินแล้วเนี่ย ละครยังเป็นเครื่องแสดงถึงประวัติศาสตร์และอารยธรรม ซึ่งทำให้พวกเราทุกคนบนโลกนี้ได้ศึกษาและก็ชื่นชมกันอีกด้วยค่ะ และด้วยความเชื่อของคนกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่ว่าการสร้างงานศิลปะใด ๆ ก็ตาม จะต้องมีการเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ระหว่างผู้สร้างและผู้ชมจึงจะสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืน เช่นเดียวกับเทศกาลละครกรุงเทพค่ะ ที่ปีนี้ถูกสร้างขึ้นเป็นปีที่ 7 แล้วนะคะ
อยากให้พ่อมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ อยู่กับหนูไปนานๆนะคะ รักพ่อค่ะ
และนี่คือบรรยากาศของงานเทศกาลละครกรุงเทพในปีนี้ค่ะ ซึ่งเราก็เคยมาที่สถานที่แห่งนี้กันแล้วในปีที่ผ่านๆมานะคะ สิ่งหนึ่งที่แตกต่างออกไปนั่นก็คือจำนวนผู้คนค่ะทั้งผู้ที่มาแสดงและผู้ที่มาชมนะคะทำให้เราได้เห็นถึงความแข็งแรงและความเติบโตขึ้นของวงการคนทำละครของไทยเราค่ะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวจะมีพี่ที่เป็นคนจัดงานเข้ามาให้รายละเอียดเราค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอ
ครับ สวัสดีครับ
นี่ต้องบอกว่าเป็นคนละครอย่างแท้จริงเลยค่ะ
อืม
จบจากสถาบันเดียวกัน
ครับ
การแสดงมสวอ่ะพี่เอ๋คะคำขวัญประจำปีของเทศกาลละครกรุงเทพปีนี้เรามีอะไรเป็นจุดเด่นบ้าง
ใช่ครับการแสดงครับ ครับ คำขวัญก็คือดึงจากความเป็นละครนะครับก็
ค่ะ
Theater Spark Life ละครจุดประกายชีวิตครับ
อืม โอ้โห ละครจุดประกายชีวิตฟังแล้วเป็นยังไงบ้างคะมันคือยังไงคะ
ในแง่ของละครเนี่ยคนทำเองเนี่ยก็ได้เรียนรู้อะไรจากละครนะในแง่ของคนดูเนี่ยคิดว่าละครมันอาจจะไปก่อให้เกิดอะไรในตัวคนได้
ค่ะ อืม
ก็เลยเฮ้ยมันน่าจะเป็นคำที่คิดว่าเฮ้ยละครเนี่ยมันสามารถก่อให้เกิดอะไรในชีวิตของคนดูและคนทำ
โอลิงมองเห็นบรรยากาศตอนนี้ต้องบอกว่างานยังไม่เริ่มดีเต็มที่แต่ว่าน้องๆเยาวชนเนี่ยเริ่มมารวมกลุ่มเริ่มมีการยกฉากเข้าไปมีการซ้อมอะไรกันแล้ว
อืม ครับ
ปีนี้นี่เยาวชนเข้าร่วมเยอะขึ้นกว่าปีที่แล้วไหมคะ
คือปีนี้ถือว่าละครปีนี้มันมีประมาณ100เรื่อง
โอ้โห
นะครับแล้วก็ในส่วนเยาวชนเนี่ยถือว่าเป็น
ค่ะ
ไฮไลท์เหมือนกันปีนี้จะมีเยาวชนจากทั่วประเทศเนี่ยมาเข้าร่วมในเทศกาลนะครับก็จะมีละครทั้งมัธยมทั้งสถาบันอุดมศึกษาครับ
ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นช่วง2วันสุดท้ายแล้วนะคะมีวันนี้มีการแสดงอะไรที่จะแสดงที่นี่บ้างคะ
ครับ ครับช่วงเยาวชนเนี่ยก็จะมีเนื้องานเยาวชน
ค่ะ
นะครับเช่นละครที่อยู่ในโครงการยุทธศาสตร์ละครสำหรับเยาวชนของสสส
ค่ะ
นะครับก็จะมีหลายเรื่องเช่นเจ้าเจ้าจุ๋มจิ๋มภาค3ของกลุ่มบางเพลนะครับถ้าเป็นช่วงคนทำงานเป็นมืออาชีพหน่อยอย่างเงี้ยฮะก็จะมีงานหลายชิ้นนะครับเช่นงานของหนังใหญ่วัดบ้านดอนที่จะอยู่ริมแม่น้ำ
อ่าค่ะ
นะครับแล้วก็ช่วง3 ทุ่มจะเป็นเรื่องละคร24ชั่วโมง
ค่ะ ค่ะ
พูดถึงมุมมองของคนทำงานละคร24ชั่วโมง
ค่ะ
นะครับโดยตัวแทนคณะละครสามัญของกลุ่มละครกรุงเทพร่วมกันเล่น
ถ้ายังไงเดี๋ยวเราชมกันที่นี่ค่ะว่าไฮไลท์ของวันนี้ที่มีแต่ละอย่างจะเป็นยังไงบ้าง
ครับ ครับ
ดอกไม้กระจอกเจ้าไม่รู้ เหรอว่าเราเป็นใคร แต่ถ้าพวกเขาอีกสองคน ดึงเจ้าดอกไม้ผีออกมาได้ รวมกับ5คนนี้ ใครพามา 7 วัน 7 คนเลยนะเพคะ จันทร์ พฤหัสฉันไม่เอานะ
ผมว่ามันโอเคนะครับใน ระหว่างเด็กกับบรรยากาศที่มาจัดตรงเนี้ยผมว่าสถานที่กับรูปแบบของการแสดงเนี่ยมันไปด้วยกันได้แล้วมันทำให้การแสดงดูน่าสนใจขึ้นนะผมว่ามันไม่ใช่ในโรงละครนะ
เอาละค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่หน้าเวทีกลางแล้วใช่ไหมคะพี่เอ๋
ครับ
โอ้โห นี่ค่ะบรรยากาศของเวทีหลักเลยเนาะค่ะใช่ค่ะที่สถานที่แห่งนี้นี่คือจะมีการแสดงละคร
อันนี้เป็นเวทีหลักของเทศกาลละครใช่
24 ชั่วโมงใช่ไหมคะคอนเซปต์มีธีมในการเล่าเรื่องให้กับผู้ชมยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ เวลาเราทำงานเนี่ยมันก็จะมีเรื่องเล่าหรือว่าชีวิตของการทำละครนะครับ
ค่ะ
คือในแง่ของละคร 24 ชั่วโมงเนี่ยมันก็เป็นพูดคุยถึงเรื่องของการทำงานละครชีวิตของคนทำละครนะครับเป็นเรื่องเล่าหรือว่าเป็น
ค่ะ
ประสบการณ์มุมความรู้สึกอย่างเงี้ยฮะแล้วก็นำเสนอผ่านรูปแบบของละคร
ค่ะ
24 ชั่วโมงเนาะ
โบลิ่งว่ามันมีความแตกต่างนะคะระหว่างชีวิตคนปกติคนทำละครเพราะในเรื่องของการใช้เวลาวันหนึ่งกับการทำงานที่มันเป็นคนละแบบมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
อืม ครับ อืม ใช่ อืมใช่
ยังไงก็เดี๋ยวโบลิ่งรอชมแล้วกันอยากชมค่ะ
ครับ
ครูก็พูดเกินไปนะลูกจริงๆครูก็แค่อยากจะเผยแพร่ละครให้เข้าถึงชุมชน เพราะว่าละครเนี่ยนะลูกมันเป็นธรรมะ
อ๋อ ว่าแต่ว่าครูจะทำร่ายพระไตรอีกสักกี่ภาคล่ะคะ
โอ้ไม่ไหวแล้วแล้วลูกมันเบื่อ เฮียนไม่ชอบทำอะไรซ้ำซากจำเจย่ำอยู่กับที่โปรเจกต์ต่อไปครูว่าครูจะทำร่ายไบเบิล
น่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ รับรองเลยค่ะว่าหนูจะต้องไปดูให้ได้
สวัสดีครับผมสนธยาสุชดานะครับจากกลุ่มละครมะขามป้อมครับเป็นผู้กำกับแล้วก็เขียนบทละครเรื่องละครเวที 24 ชั่วโมงครับ ละครเรื่องนี้ดัดแปลงมาจากเรื่องสั้นของคุณวินเลียวาลินนะครับจากเรื่องวรรณกรรม 48 ชั่วโมงแต่ว่าละครเรื่องนี้เราดัดแปลงมาเพื่อเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ของวงการละครเวทีโดยเฉพาะ ก็เป็นการทำงานร่วมกันนะครับระหว่างกลุ่มมะขามป้อมร่วมกับสมาชิกของเครือข่ายละครอีก 12 กลุ่ม ก็ใช้เวลาซ้อมก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์ครับสำหรับธีมของมันก็คือเราอยากพูดถึงว่า อยากให้คนที่หมดไฟกับการทำละครเนี่ยคิดที่จะสู้ลุกขึ้นมาทำละครเวทีต่อไปก็หวังว่าน่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ปีหน้าเนี่ยทุกคนอยากมาอีกแล้วก็งานใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ
จริงๆผมมาดูแค่2 ปีเองครับก็ ก็รู้สึกดีเหมือนเดิมแล้วรู้สึกว่าน่าจะมีต่อไปเรื่อยๆครับ ครับ
อย่างนี้ติดตามข่าวสารได้ที่ไหนคะพี่เอ๋
ที่ไหนบ้างก็จะมี www นะครับก็จะเป็น
ค่ะ
www Bangkok Theater Festival ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของเทศกาลละครกรุงเทพ
ค่ะ
นอกจากนี้ก็จะมี เว็บละคร .org ซึ่งเป็นเว็บไซต์ละครนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถติดตามข่าวสารได้จากในนั้นนะครับ
ที่สำคัญค่ะ นี่ยังนับเป็นการจุดประกายให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะ ได้เห็นความสำคัญแล้วก็ได้พัฒนาศักยภาพของวงการละครต่อไปด้วยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ
และตอนนี้นะคะนักเขียนในดวงใจเขาก็รอตอบคำถามกันอยู่แล้วค่ะ ในช่วงของ Book at Heart
ช่วง Book at Heart Book at Heart วันนี้น้องมิ้นอ่านหนังสือเรื่องสลัดสูทไปเป็นเจ๊จากเจ๊ไปเป็นแจ๋วของวาริณีแย้มบุญเรือง เลยมีคำถามสงสัยอยากจะถามว่า
พี่มีหลักการในการดำเนินชีวิตยังไงบ้างคะ